สวัสดีครับ ผมบอลนะครับ คุณอาจสงสัยว่าทำไมไอ้อ้วนเฮียเนี่ยต้องมาอยู่หน้าคลิปตัวเองด้วย นี่เป็นผลงานของงานหนึ่งของอาจารย์นะครับ ครับ ผมชื่อนายศิวะใจเขียวนะครับ ชื่อเล่นชื่อบอลนะครับเลขที่ยี่สิบห้าระดับชั้นเนี่ยหกทับสามนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าผมมีความถนัดอะไรก็ไปดูในคลิปนะครับ เดี๋ยวก็มีในคลิปอยู่นะครับ ส่วนเรื่องอาชีพในอนาคตเองก็ผมคิดว่าอาจจะไปต่อพวกวิศวะนะครับผม ซึ่งความสามารถผมนั้นอาจจะยังไม่พอแต่ผมก็จะพยายามนะครับ และสุดท้ายเนี่ยก่อนที่เราจะไปดูคลิปเนี่ยผมอยากจะบอกคุณน้ำเพชรว่า ผมเนี่ยถึงจะไม่มีความพร้อม แต่ผมก็จะพยายามเต็มที่นะครับ ขอบคุณครับ โอ้ โอ้ สวัสดี ผมบอลนะครับ จะเรียกว่าเจมส์บอสก็ได้เย่ที่ถืออันนี้ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ถือไว้เท่ๆ ไม่ได้ยินเสียงหรอก ผมรู้ โอเค ที่คุณเห็นเอ่ยอ้วนๆอยู่ตรงหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือตัวผมเองที่ชื่อบอลนะครับ ชื่อชื่อจริงก็นายศิวะเขียวอายุที่ยี่สิบห้านะครับ เอ่อในช่วงวัยหนุ่มของเราเนี่ย เป็นช่วงที่เราเจริญพันธุ์ที่สุดแล้วนะครับ ก็เป็นช่วงที่เราดูแต่หนุ่มวัยว่าวุ่นรุ่นใหญ่ไฟกระพริบเวียวกระเจียวเงาะ yes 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 ใช่อย่างนั้นแน่นอน โอเค
君の虜になってしまえばきっと。
เนื่องจากอาจารย์สั่งงานเราต้องทำนะครับ ซึ่งงานก็คือการอัดคลิปตัวเอง แล้วก็ส่งให้อาจารย์ดู เพื่ออะไรวะ เรื่องของเรื่องก็คือเราเนี่ยต้องบอกความชอบความรู้ความสามารถตัวเองว่าเราทำอะไรได้บ้าง แล้วส่งให้อาจารย์ อาจารย์ให้เราพิจารณาเพื่อเพื่อไปแนะแนวแนวทางเราต่อไป ซึ่งผมชอบ ผมอะชอบเทคโนโลยีนะ เทคโนโลยีเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ค่อนข้างที่จะชอบมาก เทคโนโลยี ใช่อย่างเช่นคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ผมเอง ผมประกอบเอง ผมประกอบขึ้นมาเองนะครับ คอมพิวเตอร์ ใช่ใช่ that's right เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงโอ้ยโอ้ shit here we go again เห็นไหม เครื่องเนี้ยประกอบครั้งแรกในชีวิตเลยนะ โอเค ต่อ ซึ่งความชอบส่วนตัวก็คือเรื่องคอมพิวเตอร์นี่แหละครับ ผมไม่ได้เก่งในทุกๆด้าน แต่ผมนั้นพยายามฝึกฝนฝึกฝีมือในการให้ตัวเองเนี่ยพัฒนาเรื่องกับเรื่องคอมพิวเตอร์มากที่สุด และเรื่องในการงานช่างงานอะไรต่างๆ ผมก็ยังพัฒนาเสมอ ผมเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบคอมพิวเตอร์ก็ตั้งแต่มัธยมแล้วนะ เคยเขียนโปรแกรม เคยเขียนโค้ด ก็นิดๆหน่อยๆ เป็นพื้นฐาน เป็น basic ได้ Photoshop ทำได้ ตัดต่อวิดีโอทำได้ อย่างเช่นวิดีโอนี้ผมต้องตัดต่อเหมือนกัน อาจารย์ที่เห็นก็ไม่ต้องใจนะครับ กูไม่กล้า โอเคครับ ก็เรื่องความชอบก็ คอมพิวเตอร์นะครับ สิ่งที่ผิดจริงๆก็คือเรื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งผมก็ว่าผมก็ซ่อมคอมพิวเตอร์เป็นระดับหนึ่ง ซึ่งหาอะไรไม่ได้ก็เปลี่ยนอะไรซะ อะไรที่เป็นซอฟต์แวร์เราก็ทำได้เราก็ทำนะครับ อะไรที่เป็นฮาร์ดแวร์เราไม่มีทางซ่อมได้แน่ๆเราก็ต้องให้เคลมอย่างเดียว ก็นั่นแหละครับ สำหรับวันนี้ ลาก่อนครับ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ